SMM TV Sports and Variety สดจริงลีกภูมิภาค รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอนำเสนอ หนุมานชนะศึกกบินซิตี้ ทีมใน AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ในโซนภาคกลางและภาคตะวันออก ที่ขณะนี้ลงเตะไปแล้วทั้งสิ้น 19 นัด ยังไม่เคยชนะทีมใดเลย เสมอ 3 และแพ้ถึง 16 นัด ยิงประตูรวมได้ 5 ประตูเสียทั้งหมด 47 ประตูเก็บได้ 3 คะแนนรั้งอยู่ในอันดับบ๊วยของตารางจากทั้งหมด 18 ทีม โดยแบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้านนั้น 10 เกม เสมอ 1 แพ้ 9 เกม ยิงได้ 2 ประตูเสีย 32 ประตู ส่วนผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือนนั้น 9 เกม เสมอ 2 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 3 ประตูเสีย 15 ประตู นับว่าเป็นผลงานที่ยอดแย่ที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมา สำหรับผลงานล่าสุดของทีมกบินนั้น เสมอ 1 และแพ้ถึง 4 เกม โดนกระทุ้งไปถึง 13 ประตู ยิงประตูคู่แข่งได้เพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้น ต้องยอมรับว่าทีมกบินซิตี้เป็นทีมขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ทางภาคตะวันออกของประเทศ ซึ่งก่อตั้งมาได้เนื่องจากว่าเป็นทีมนำร่องของลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ที่เป็นลักษณะต่างอำเภอ โดยมีทีมโควต้าจังหวัดคือทีมปราจีนยูไนเต็ดที่อยู่ในตัวเมือง กบินซิตี้มีปัญหามากมายมาตลอดหลายปี และล่าสุดมีปัญหาเรื่องสนามเหย้า นั่นคือสนามน้อมเกล้ามหาราช ที่ล่าสุดฝ่ายจัดไม่อนุญาตให้ใช้สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้า เนื่องจากไม่ได้มาตรฐานจนต้องย้ายมาใช้สนามในเครือสหพัฒน์หรือในโรงงานอุตสาหกรรมในย่านเดียวกันแทน โดยมีดาบพันดาบตำรวจพงพันธ์วงสุบรรณควบหน้าที่โค้ชและประธานสโมสรไปทั้งสองตำแหน่งในเวลาเดียวกัน ซึ่งได้บอกเล่ากับทางทีมงาน SMM TV ว่า ปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมานั้นมีส่วนจากผู้ใหญ่ที่คิดว่าจะลงมาทำทีม แต่พอเวลาผ่านไปสักระยะก็หายไปทำให้ทีมประสบปัญหาหลายอย่าง จึงต้องยอมรับสภาพทีม และต้องสู้ด้วยตัวเอง โดยไม่หวังพึ่งกลุ่มการเมืองใด ๆ โดยตนได้บอกกับนักเตะทุกคนไว้ตลอดว่า ทีมเรามีปัญหาอย่างใดบ้าง ก่อนที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะทุกคน ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ หลังจากได้ย้ายเข้าไปเล่นในสนามในเครือสหพัฒน์ที่เป็นแหล่งชุมชน และใช้เด็กท้องถิ่นนิยม ลงเล่นใหม่ทั้งหมด 11 ตัว ที่เจอกับกองเรือยุทธการเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ถึงแม้ผลจะออกมาแพ้เละเทะด้วยสกอร์0-5 แต่แฟนบอลที่เข้ามาให้กำลังใจทีม เต็มสนามมากกว่า 500-1,000 คน ถือว่ากระแสดีมาก เมื่อแฟนบอลมีการเปลี่ยนแปลง โค้ชพันลั่นวาจาต่อว่า ทีมเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นด้วย ถ้าแฟนบอลเพิ่ม ผลงานเราแย่ สักวันแฟนบอลจะต้องหดหายไปอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องของตัวผู้เล่นในเลกแรก โค้ชพันได้โละผู้เล่นเก่าไปกว่า 10 ราย จากทั้งหมด 22 คน เหลือผู้เล่นเก่าอยู่เพียง 7-8 รายเท่านั้น และเพิ่มเข้ามาใหม่ในเลกที่2ถึง18 รายด้วยกัน ซึ่งเป็นผู้เล่นที่เคยร่วมทีมในปีแรกและปีที่ 2 ส่วนใหญ่เป็นเด็กในท้องถิ่น และต้องปรับระบบใหม่ทั้งหมด แต่เชื่อว่าคงมีผลงานดีขึ้นตามลำดับอย่างแน่นอน สุดท้ายโค้ชยังได้ฝากถึงแฟนบอลอีกด้วยว่า ขอขอบคุณแฟนคลับทั้งหลาย แฟนกบินและแฟนปราจีนที่ช่วยให้กำลังใจ แม้จะแพ้มาตลอดทั้งฤดูกาลแต่เมื่อล้มเหลวแล้วต้องลุกให้เร็วและลุกให้ได้ ขอบคุณแฟนบอลที่เป็นกำลังใจให้นักเตะทุกคน และขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ต้องคงสภาพทีมไว้ให้ได้ และเรียกได้ว่าเป็นทีมอีกทีมหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี อย่าลืมรับชมครับ ในวันเสาร์นี้ในโซนภาคกลางและภาคตะวันออก เป็นการพบกันระหว่างทีมประจวบ FC และกบินซิตี้ รับชมได้ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป สถิติที่น่าสนใจของคู่นี้ครับ เจอกันมาทั้งหมด 3 เกมใน 2 ปีล่าสุด กบินชนะ 1 ครั้ง และแพ้ถึง 2 ครั้ง ผลงานนัดนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมได้ทาง SMM TV เสาร์นี้ครับ รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอลาไปก่อน สวัสดี